เมื่อตั้งครรภ์หรือว่าทานยาคุมมีรอยฝ้าบนใบหน้านะคะ เกิดจากอะไร เกิดจากโดยปกตินะคะ ผู้หญิงของเราเนี่ยจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่แล้วในตัวของผู้หญิงทุกคนนะคะ ทีนี้พอเกิดการทานยาคุมมากเกินไป หรือไม่ก็เกิดการตั้งครรภ์เนี่ย ก็จะทำให้มีฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยที่มากเกินไปในร่างกายของผู้หญิงเรานะคะ ทีนี้พอมีฮอร์โมนเอสโตรเจนมากเกินไปปุ๊บ ก็จะทำให้เกิดการผลิตเม็ดสีมากขึ้นนะคะ พอผลิตเม็ดสีมากขึ้น เม็ดสีที่ว่าก็คือเม็ดสีเมลานีนนะคะ มากขึ้น ทีนี้ก็ทำให้เกิดรอยฝ้าบนใบหน้าค่ะ ถ้าเกิดปัญหานี้ขึ้นนะคะ ผู้หญิงเราเนี่ยจะต้องรีบแก้ไข เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้ฝ้าเนี่ยปรากฏอยู่บนใบหน้านานๆเนี่ย จากฝ้าตื้น ฝ้าเล็ก ฝ้าน้อยที่ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ก็จะกลายเป็นฝ้าเยอะนะ แล้วก็จะกลายเป็นจากฝ้าตื้นก็จะเป็นฝ้าฝังลึกค่ะ ทีนี้ก็จะทำให้แก้ไขปัญหายาก ฝ้าเนี่ยจะมีแบบนี้นะ จะมีพิเศษอย่างนี้นะ ถ้าได้เกิดรอยฝ้าขึ้นมาแล้วนะ ถ้ามีนิดนึงนะ รอยฝ้ามีนิดนึงอะ ฝ้าเนี่ยจะเป็นไปเรื่อยๆนะ ก็คือเหมือนกับว่าเกิดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะต่อต่อต่อไปเรื่อยๆ ถ้าตอนที่เพิ่งเป็นฝ้า ถ้าเรารีบแก้ไขโดยด่วนนะ โอกาสที่เราจะกลับมาสวยเหมือนเดิมเนี่ย มีสูง มีร้อยเปอร์ มี มีสูงค่ะ แต่ถ้าปล่อยให้ไปนานๆเนี่ย ฝ้าฝังลึกเป็นสิบปี ยี่สิบปีเนี่ย กลายเป็นว่าต้องกลับมาแก้ไขเนี่ย กว่าจะเราจะแก้ไขได้เนี่ย ก็ต้องใช้ระยะเวลาค่ะ ดังนั้นถ้าเป็นฝ้าตั้งแต่แรกๆนะคะ ให้รีบแก้ไขโดยด่วนค่ะ